วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ช่วยเหลือโดยไม่ถือเป็นความชอบ ให้ผลโดยไม่ครอบงำ เรียกว่าคุณธรรมล้ำลึก กล่าวอย่างง่ายๆคือ มีผลงานแต่ไม่อวดตน คือประสบความสำเร็จแล้ว แต่กลับไม่ครอบครองไว้เป็นผลงาน แต่มอบผลงานให้เป็นของทั่วหล้า ดังนั้น คุณธรรมล้ำลึกคือความสามารถที่ไม่เพียงแต่บรรลุความสำเร็จได้ ยังมีสภาวะที่ไม่ถือเป็นผลงานด้วย พลังงานทั้งปวงล้วนมีไว้เพื่อรับใช้ระดับของสภาวะ สิ่งที่เรียกว่าสภาวะ หมายถึงระดับการคิด ความกว้างของจิตใจ และระดับความสามารถในการแบกรับ เมื่อสามสิ่งนี้ตกอยู่กับชีวิต จะเป็นความศรัทธา อุดมการณ์ และภารกิจแห่งชีวิต บนสนามแข่งขันแห่งชีวิต ผู้ที่ไม่เห็นแก่ตัว จึงจะไม่กลัว ผู้ที่ไม่กลัว จึงจะแบกรับได้ มีเพียงเมื่อดอกไม้แห่งอุดมการณ์บานสะพรั่งเท่านั้น ต้นไม้แห่งชีวิต จึงจะเขียวชอุ่มได้อย่างยาวนาน คำอำนวยพรอรุณสวัสดิ์จากอาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ ห้าสิบเอ็ด และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการสื่อเชื่อม ขอเพียงปฏิบัติเต๋าให้กำเนิดสรรพสิ่ง ย่อมต้องมีปาฏิหาริย์แน่นอน ประเด็นที่หนึ่ง เต๋าสร้างสรรค์สรรพสิ่ง คุณธรรมหล่อเลี้ยงสรรพสิ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง เต๋าคือมูลรากแห่งชีวิตของสรรพสิ่งในจักรวาล เต๋าให้กำเนิดสรรพสิ่ง ความหมายของประโยคนี้คือ สรรพสิ่งล้วนเกิดจากเต๋า เมื่อเต๋าให้กำเนิดสรรพสิ่งแล้ว ยังคงดำรงอยู่ท่ามกลางสรรพสิ่ง ดังนั้นทุกคนล้วนมาจากเต๋า และเพียบพร้อมด้วยยีนเต๋า แต่เหตุใดแต่ละคนจึงแตกต่างกันราวฟ้ากับดินเล่า เพราะบางคนกล้าทำความรู้จักกับตนเอง กล้าแบกรับหน้าที่ของอริยบุคคล เต๋ามีนามมากมาย นักปรัชญาขนานนามเต๋าว่าเป็นอภิปรัชญาที่อยู่เหนือรูป ศาสนาขนานนามเต๋าว่าเป็นเทพ พุทธะ พระเจ้า หรือพระยูไล วัฒนธรรมจีนโบราณ เรียกว่าเต๋า ฟ้า ความเรียบง่าย หรือความเป็นหนึ่ง แม้นามจะต่างกัน แต่หมายถึงสิ่งเดียวกัน นอกจากนี้ เต๋ายังเป็นมูลรากชีวิตของสรรพกิจสรรพสิ่งอีกด้วย เต๋าคือมารดาของจักรวาล ต้นกำเนิดของสรรพสิ่ง หมุนเวียนไม่หยุด ไร้จุดเริ่มต้นและสิ้นสุด เต๋าคือบ่อกเกิดพลังงานของจักรวาล ซึ่งอยู่สูงกว่าการยอมรับและเข้าใจในโลกสามมิติของมนุษย์มาก มีทั้งความเป็นวัตถุที่มีและควบด้วยความผันผวนของไม่มี ทั้งแฝงอยู่ในสรรพสิ่งของจักรวาล และอยู่นอกเหนือสรรพสิ่งในจักรวาลด้วย เต๋าคือยอดรวมของสรรพสิ่งและกฎ บทบาทของเต๋าคือการสร้างสรรค์ กว้างใหญ่และสมดุล คำพูดมากมายสามารถอธิบายได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ดังนั้นท่านเหลาจื่อจึงกล่าวว่า วิถีมีมากมาย มิใช่วิถีนิรันดร์ คำว่ากำเนิดในประโยค เต๋าให้กำเนิดสรรพสิ่ง หมายถึงการเริ่มต้น และยังหมายถึงกระตุ้นให้มีชีวิตชีวา สิ่งใดๆที่มีรูป รวมถึงมนุษย์ด้วย หากไม่มีเต๋าที่ไร้รูป มากระตุ้นให้มีชีวิตชีวา ล้วนไม่อาจแสดงบทบาทได้ เปรียบเสมือนบ้าน หากภายในบ้าน ไร้ที่ว่าง คนย่อมไม่อาจอยู่อาศัยได้ การทำงานที่ไร้เป้าหมาย ย่อมไม่มีความหมาย หากร่างกายไร้จิตวิญญาณ ย่อมไม่ถือว่ามีชีวิต ดังนั้นจึงกล่าวว่า มีอำนวยความสะดวก ไม่มีก่อบทบาทนั่นเอง สิ่งใดก็ตาม เมื่อมีเต๋าจะมีชีวิต ขาดเต๋าย่อมม้วยมรณา นี่คือหลักเหตุผลที่กล่าวไว้ในคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ สามสิบเก้า ว่า ฟ้าเป็นหนึ่งจึงสดใส ดินเป็นหนึ่งจึงสงบ เทพเป็นหนึ่งจึงศักดิ์สิทธิ์ ธัญพืชเป็นหนึ่งจึงสมบูรณ์ ทุกสิ่งเป็นหนึ่งจึงเติบใหญ่ เจ้าเมืองมีความเป็นหนึ่งจึงยุติธรรม สิ่งที่อธิบายก็คือเหตุผลนี้ หากคนเรารวมเป็นหนึ่งเดียวกับเต๋าได้ กฎที่เรารู้แจ้งนี้ ไม่ว่าจะใช้ในปริมณฑลใด ย่อมใช้ได้ไม่หมดสิ้น ทั้งยังกระตุ้นผู้คนและเหตุการณ์รอบตัวได้อีกด้วย เต๋าให้กำเนิดสรรพสิ่ง คือบรรทัดฐานสูงสุดของธรรมชาติ ขอเพียงแต่ปฏิบัติ ย่อมต้องมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแน่นอน อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เผยแพร่วันที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบหก